นะครับอยู่ผมต่อแต้มดัมซิ่งครับเอ้ยไปไหน ตอนนี้เราทาสีเสร็จแล้วเพิ่งเลิกงานครับ5 โมงเย็นแล้ว ไอ้นนท์พังของหลานหมดไอ้นี่ ดูมัน ล้อเบี้ยวแล้ว <laughs> นี่ครับ ทาได้ เยอะอยู่ งามอยู่งามอยู่
งานนี้เหมาประมาณ2.5 ล้านครับ
บอก
เหมาทาสี
ไอ้นนท์
งานนี้เหมาทาสี2.5 ล้าน
2.5 ล้านวะ โอ้ยผมขอ100เดียวพอกัน <laughs> นี่ครับ
อุ้ยลมออกพี่
ถ้าลมอาร์กอนเหม็นกันอีก อากาศลืมทาตรงนี้เส้นหนึ่ง เนี่ย ลืมได้ไงไม่รู้ นี่ครับก็ย้ายนั่งร้านไปเรื่อยครับ ทาสองคนสิบอย ได้อยู่พอได้อยู่ ดูอะ เนาะไหน
อะไร กินน้ำเปล่าไปก่อนช่วงนี้เศรษฐกิจแย่
ไม่น่าพูดให้หิวหรอกจริง
จริง
จริง
เดี๋ยวทำเกก็มาแล้ว
<laughs> ตอนไหน เนาะหิวเบียร์ไหมพี่บอย หิวไหม
เดี๋ยวบอกเขาเกว่าพี่แต้มเบิกเงินไปซื้อเบียร์ก่อน
โอเคกลับแล้วนะ
สวัสดีครับ
<laughs> กลับไปนอนเลยนะ
ไปหาน้ำฝนบ่ หาน้ำฝนดิ หาน้ำฝนหาน้ำฝนบ่ น้ำฝนมายัง
นี่ครับ ก็ เดี๋ยวย้ายมาเรื่อยพรุ่งนี้น่าจะถ้าพรุ่ง เพราะวันนี้ที่มันช้าเพราะว่าทาเหล็กใหญ่นี่สองด้านนะครับ เหล็กใหญ่เนี่ย ทาสองด้าน นี่ครับมันก็เลยช้าแต่พรุ่งนี้แป๊บเดียวเสร็จเพราะว่าเหล็กนี้มันเหลือแค่นี้ครับแค่จากนี้มานี่มันเกินครึ่งมาเยอะแล้วนี่เกินครึ่งประมาณเมตรหนึ่งนี่มัน ก็ได้เสร็จจานชูมาก็ได้มุงพอดี ไทยมุง
แต่คือว่าพรุ่งนี้แต่เช้า
บ่
ก็ต้องรื้อฝั่งนู้นก่อนเนาะ
บ้าบ่เขาใส่สันไทยใส่จากฝั่งนี้
แล้วทำไมไม่ถ่ายจากฝั่งนี้ก่อน
ไม่รู้ไงอ๋อยังไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้ก็รถมันจอดบังขี้เกียจเอาออก รถมันจอดบังครับตอนแรกว่าจะถ่ายจากในบ้านนะครับตอนแรกมีรถตู้รถคันชมพูกับหกล้อจอดฝั่งนั้นก็เลย ขี้เกียจเดินหน้าออกเลยถ่ายจากฝั่งนี้ พอต้องเริ่มมุงจากฝั่งนั้นครับฝั่งนี้ถ้ามันเหลือก็ได้ตัด
แล้วผมจะเอารถ
แต่พูดถึงสันไทยน่าจะวัดมาพอดีน่าจะไม่เหลือหรอกถ้ามันเหลือก็งอพับมาทำเป็นเชิงชายเลย
พี่ แล้วผมจะเอารถเลมูซีนผมมาจอดตรงไหน ลิมูซีน
ลิมูกินี
ลิมูซีน ลิมูซีนเลี้ยวเข้าไม่ได้หรอกยาวโคตร
<laughs>
อันนี้ก็เป็นออดี้นะครับนี่ออดี้
ไอ้นนท์จะได้วิ่งตันละ25 บาท
ฮะ
ไอ้นนท์จะได้วิ่งตันละ25 บาท
ของใคร
ที่ไหน
สิ้นเดือนนี้แหละ
สิ้นเดือนไหนผมขายรถแล้ว
ไม่ก็ไอเอายักษ์ให้เอาให้เขายักษ์
วิ่งที่ไหนถ้าไปไกลไม่ไป
แถวนี้แหละร้านทรายแถวนี้แหละ
ถ้าไปละหานทรายกับนอนบ้านกวดอยู่
เมื่อตอนนี้รถไอแซมมันถอย แบบไม่เฉียงอ่ะถอยตรงๆปุ๊บ ไอสัญญาณถอยมันติ๊ดติ๊ดติ๊ดโคตรดังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สัญญาณถอยที่จะชนข้างหลังอ่ะมันแค่ถอยว่าตูดมันใกล้ถนนไง
ใช่ไหม
เออสัญญาณถอย
มันมีเซ็นเซอร์ตรงตูดด้วยนะตรงตูดตรงีล่างอ่ะข้างล่าง
ม เออ
มีหมดเลย
รุ่นนี้ไหมรุ่นนี้เซ็นเซอร์มันนั่นนะมองไปก็เห็นนั่นนะ
อันนั้นกล้องหลังไม่ใช่หรอ
นี่ครับ ก็ไม่เยอะครับพี่น้อง
ตันละ25 บาทบ้าไปแล้ว
ยีไม่เยอะ เยอะอยู่เนาะพี่บอยเนาะ
ไอ้ยักษ์มันใส่ได้เลยประมาณ15 ตัน
คนเหนื่อย มันเมื่อยครับเพราะว่า
โอ้เปลี่ยนยางก่อนิไป
สมมตถ้ามันไม่มีสังกะสีอ่ะมันจะทาง่ายครับ
ได้อยู่วันละ
แต่ว่าเราก็ไม่เสี่ยงรื้อออกครับเพราะว่าเขาว่าพายุจะเข้า
เดี๋ยวเที่ยวก็อยู่ได้แล้ว
วันที่1นี่ต้องคอยดูก่อนครับถ้าวันที่1ที่2 ไม่
10 ตัน
เนี่ยก็ได้รื้อแล้วก็มุงมาเรื่อยเลยแต่ว่าที่จริงถ้าไม่มีสังกะสีอ่ะง่ายเหมือนเซบอยบอกเลย
300 วิ่งไปประมาณ9 กิโล
เขาได้ห้อยกระป๋องสีไว้แล้วก็เดินทาเดินทาเดินทา แต่อย่างงี้มันต้องก้มมันเมื่อยมันเหนื่อย
สงสารคนป่วยเลยว่ะ
คุยใครโต <laughs> ตอนนี้รถก็จอดข้างนอกก่อนนะครับนี่
แต่เปื่อย บอกอะไรอย่าเก่งอย่าเก่ง
จอดข้างนอก
แล้วหลังจะถ่ายลง
ตอนไหน
TikTok มันชอบมากวนตอนคืนนะแบบ
ตอนไหน ไม่ได้หัวเราะเหมือนพี่เต็มที่ไหน จะพอจบการถ่าย
<laughs> เมาอย่างวันนั้นเช้ามาจำอะไรไม่ได้เลยคนหลุดอะ
แล้วมันพูด
ดีแล้วผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้พี่ไม่งั้นผมจะแบล็กเมย์พี่
ไอ้ ไอ้ นนท์ได้อยู่ พอแล้วนั่นก็ฮ่าฮ่าได้อยู่
<laughs>
ได้อยู่
โอเคมา
ใช่ดอก เสียงจะเสียงซุปเปอร์เกมหรอกเสียงซุปเปอร์เกม
ทำท่อใหม่ ทำท่อใหม่
เสียงซุปเปอร์เกมมันต้องดัง
พี่ชูมาพรุ่งนี้เช้าเหรอ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเท่าแก่มาครับก็ เสี่ยบอย ก็ไปหาของถอนครับเสี่ยบอยว่าไม่ไหวแล้ว เอ้ยไปเอาของถอนไปเอากับแกล้ม <laughs> เอามาม่าเอาขนมมาครับไม่ไหวแล้วหนูเสี่ยบอยนะ โอ้โหว่าเหนื่อยจัดเลยครับเสี่ยบอยวันนี้ มาแล้ว <laughs> รถขายขนมครับวันนี้ ถ้าแกไปเอาซุปเปอร์เก็ตยังไม่มาเลยนี่
เมื่อไหร่เอาไปสักที เกะกะ ที่จอดรถ
เฮ้ย กับแกล้มของชั้นดีเลยนั่น ครับ กับแกล้ม
ต้องวะ ต้อง
ฮะ
ต้อง
ฮะ กิลี
เอาเสร็จในกระเป๋า
เดี๋ยว เสร็จเงิน
เอา
ว่าพี่ไม่เรียกเศษแล้วนั่นน่ะ
เอาเดี๋ยวพี่
เอ็งกินไหม ฮะ เอ็งกินนะโอ้โห
แล้วแต่ พี่จะซื้อ
ตอนนี้เราเดินทางมาซื้อเบียร์ครับ ถ้าแกยังไม่มาครับเมื่อกี้คุณครูเอก็เลยให้เงินมาซื้อครับ นี่ฮะ ตึ๊ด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 โอ้ ออกกำลังกายแล้วฝรั่ง ครับก็เมื่อกี้โทรหาอาจารย์ชูแล้วครับอาจารย์ชูว่ามาพรุ่งนี้เช้าตั้งแต่เช้ามาถึง6 โมงผมก็จะไม่เหงาแล้วครับพี่น้องสุดยอด เพราะว่าคิดถึงอาจารย์ชูมากเลยครับเพราะว่า อาจารย์ชูไม่อยู่ปุ๊บ ยังไงไม่รู้แบบไม่รู้เนาะ คนคุยกันสนิทกันมันถูกคอกันเงี้ยพอแกไม่อยู่ก็เหงา โอ้โหคนออกกำลังกายครับนี่ที่จริงผมคิดนะว่าเขาน่าจะทำเป็นหลายทางให้ออกกำลังกายต่างหากนะครับเพราะตรงนี้เป็นถนนมันอันตรายมากครับนี่ ตรงที่คุณครูเอมาออกกำลังกายครับ เป็นถนนรถสัญจรนั่นเลยผมว่ามันอันตรายครับเป็นทางอ้อมสระจริงถ้ามีหลายทางเป็นคอนกรีตนิดๆอะ มีหลายทางเป็นคอนกรีตนิดๆอะพอว่านะครับเอาพี่ต้อมหมอความมาจากไหนนะ พี่ต้อม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราซื้อเบียร์ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเถ้าแก่ครับ ไอ้นี่มาถึงโชว์พาวเลย เมาแล้วเมาแล้ว เรามาหาแก้วครับจักแก้วอยู่ไส
ตั้งคนแล้ว
หืม
ตั้งคนก็ได้
คนน้ำเนี่ยเนาะ ครับตอนนี้เราได้แก้วครับแก้ววิเศษ แก้วใบนี้ทำให้เมาได้แน่นอน อ๋อนี่ทำอะไรหนู ดูดเอาบ่ กำ บอกจริงบอกผมเมาแล้วมั้งนี่
หมื่นกว่า 3-4 หมื่น60,000เลย
ของพี่แสนกว่าเมื่อวาน
ผมล้านกว่า
ผม10 ล้านกว่า
ผม100 ล้าน
นี่ครับช่าง เหนื่อยครับวันนี้
ได้ 3 ขวด4 ขวดเลยนะพี่
60หมดเลย
ของผม2
เดี๋ยวถ้าแกมา ครู โอ้ครูกินได้นะ โอ้ยตายละ
ผมก็ต่อเป็นอยู่หรอก
เออ ไม่น่าปิด
เป็นไรตัว
เหนื่อยไหมพี่นี่
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่
ที่จริงไม่เหนื่อยแล้วถ้าเมื่อวานไม่ได้กลับมาเย็นเนาะ
โอ้เมื่อวานมันตื่นแต่เช้าด้วยตื่นแต่เช้าไปนู่นเนาะ
ไปตั้งแต่กี่โมง
ถึง7 โมง 8 โมงมั้ง
โอ้แสดงว่าออกไปตั้งแต่6 โมงกว่าๆเลย
กลับมาอีก
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
มันเหนื่อยแค่กระบะเลย
โอ้เถ้าแก่มาแล้วเนาะ เห็นแต่ไฟเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใช่ เถ้าแก่เลยนะ
ไม่ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม